สวัสดีค่ะแนนซี่ทรัพย์สมัยและฟ้าใสสเปเชียลนะคะ วันนี้ก็มากับวัยรุ่นแล้วกันวันนี้ก็ลืมใส่แว่นนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำสิ่งที่ดีๆนะคะ กับสาวเปรี้ยวนะ แล้วก็วัยรุ่นนะคะเขาฉายาว่าวัยเก๋านะ ก็วันนี้จะมาเจอน้องหนุ่ยนะ น้องหนุ่ยสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะให้หนุ่ยแนะนำตัวดีกว่าเนาะ
จ้ะ ขอบคุณมากนะคะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยชื่อพี่หนุ่ยนะคะ
จ้ะ
วัยเก๋าออนไลน์นะคะ50 บวกๆไม่สะดวกแก่นะคะ
จ้ะ จ้ะ
ชื่อจริงๆก็พระสิจาธิการธนสนียาค่ะ
โหชื่อยาวมากเลย
ค่ะเลิศหรูมากเพราะว่าชื่อนี้ได้มา
ค่ะ
ก็เขาบอกว่ามั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ค่ะไม่มีคำว่าอดคำว่าอยาก
อ๋อ
สุดยอดมากๆเลยเขาบอก
ร่ำรวยร่ำรวย
เป็น DNA ที่ติดมากับตัวเราเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ใช่
เลิศเลอนะคะ
อ่ะน้องหนุ่ยขาหลังก่อนที่เราจะมาคุยเรื่องผลิตภัณฑ์เพราะทราบว่าหนุ่ยเนี่ยก็เป็นนักธุรกิจด้วย
จ้ะขอบใช่ค่ะ
ธรรมเนียมประเพณีรายการเราพาแฟนคลับไปเที่ยว
จ้ะ ค่ะ
เราไปเที่ยวที่ไหนดีล่ะ
เอาในประเทศก่อนไหมคะ
เอาไทยเที่ยวไทยแล้วกัน
เที่ยวไทยก่อนนะเที่ยวท่องเที่ยวอยากจะแนะนำจังหวัดสกลนครนะคะซึ่งเป็นจังหวัด
จ้ะ
ไม่ถือว่าเป็นบ้านเกิดแต่เป็นจังหวัดที่อยู่นานมากเพราะว่าคุณแม่เป็นคนสกลจริงๆพี่หนุ่ยเองก็เป็นคนราชบุรีนะคะเกิดที่ราชบุรีแต่ว่าไปเติบโตที่จังหวัดสกลนครนะคะ
จ้ะ
ก็
ก็อยากจะแนะนำสกลนครนี่อยู่ภาคอีสาน
ภาคอีสานตอนบนค่ะเป็นภาคอีสานตอนบนอากาศดีนะคะช่วงหน้าหนาว
ใช่ มีอะไรไฮไลท์ที่แฟนคลับเราจะไปเที่ยว
ไฮไลท์ก็จะเป็นแหล่งธรรมะเนาะ
จ้ะ
พระตำหนักภูพาน
โอ้ยดังภูพานราชนิเวศ
พระตำหนักภูพานจากบ้านห่างจากพระตำหนักประมาณ10 กิโลนะคะก็อยากเชิญชวนแล้วก็ระหว่างที่อาจจะถึงพระตำหนักนี้ก็จะ
อ๋อ
ผ่านปิ้งงูก่อน
ปิ้งอะไรนะ
ปิ้งงูค่ะปิ้งงูเป็นโค้งปิ้งงู
อ๋อเราคิดว่าเอางูมาปิ้ง
อ๋อ <laughs> เหมือนกันเลยค่ะเพราะว่า
แหม เราคนซื่อ
เป็นเขาเรียกว่าเป็นเขานะเทือกเขาภูพาน
อ๋อเออดังดัง
การ ค่ะ การสร้างทางในสมัยก่อนนี่จะสร้างเป็นตรงไม่ได้นะคะเพราะว่าการขนส่งไม่สามารถที่จะขึ้นเขาได้
ใช่ จ้ะ คือคนที่ไปสกลนครเนี่ยไฮไลท์ก็คือ
ปิ้งงูนี่แหละค่ะ
ปิ้งงูแล้วก็ไปพระตำหนัก
ก็คือ พระตำหนักภูพานและ
จากกรุงเทพไปไกลมะ
ประมาณ700 กิโลค่ะ
มีเครื่องมะ
อะไรนะคะ
เครื่องบิน
เครื่องบินมีค่ะมีเครื่องบินด้วย
ลงที่
จังหวัดสกลนครเลย
วิดีจังเลยอ่ะ
เลิศเลอค่ะก็เป็น
ใช้เวลาชั่วโมงหนึ่ง
ประมาณ45 นาที
อุ้ยใกล้อ่ะ
ครับไม่ไกลค่ะ
แต่700 กิโลนี่เราบางคนเขาเอารถไปได้เนี่ย
เอาก็ขับรถกลับตลอดนะคะเพราะว่าคุณแม่อยู่ที่สกลนครก็จะกลับบ่อยคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่สกลนคร
อืม
จ้ะ
นอกจากปิ้งงูแล้วก็พระตำหนักแล้วมีอะไรที่เป็นไฮไลท์
สิ่งที่เป็นพลาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของพระธาตุเชิงชุม
จ้ะ พระธาตุเชิงชุมอุ้ยดังนี่
พระธาตุเชิงชุมวรวิหารนะคะ
จ้ะ
เป็นตำนานรอยพระบาทของพระพุทธเจ้าสี่พระองค์
อ๋อ
นะ ก็ไปกราบครั้งเดียวเนี่ยได้เป็นเขาเรียกว่าเป็น ได้เป็นความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเราด้วยนะคะเพราะว่า
พระธาตุเชิงชุมนี่พี่ได้ยินว่าต้องคนราศีอะไรนะที่ไปกราบ
ศักดิ์สิทธิ์มากแล้วก็พระประจำพระธาตุก็คือหลวงพ่อพระองค์แสน
อ๋อพระองค์แสง
จ้ะ
นะ ก็คือสิ่งที่เราจะไปสกลนครเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากไปเที่ยวไทยกับเรานะพี่หนุ่ยก็จะเป็นไกด์ให้เราต้องคิดถึง เอ็นเค Express Travel
ว้าว
เพราะเราจะพาแฟนคลับเนี่ย
จ้ะ
ไปเที่ยว
โอ้เลิศมากเลยค่ะ
นะก็จังหวัดสกลนครก็เป็นทางเลือกหนึ่งในการที่เราจะพาแฟนคลับไปเที่ยวเนาะเพราะว่ายิ่งตำหนักภูพานนี่ก็ดังอยู่แล้วพระธาตุเชิงชุม
จ้ะ จ้ะ พระตำหนักภูพาน จ้ะ พระธาตุเชิงชุมแล้วก็หนองหาน
เออหนองหานนี่ดัง
หนองหานเป็นทะเลสาบที่บรรยากาศดีมากตอนนี้เขาจัดเป็นสวน
เคย ดูหนังเรื่องอะไรอ่ะ
ผาแดงนางไอ่ เป็นตำนานที่สกลนครนี้ต้องถือว่าเป็นตำนานของ
เออใช่ใช่
พญานาคนะคะ เป็นต้นตำรับพญานาค
เพราะฉะนั้นใครที่นับถือพญานาคเนี่ย
จ้ะ
ก็สามารถที่จะไปสกลนคร
โอ้ยินดีมากเลยค่ะยินดีต้อนรับ
นะพี่เคยไปบูชาพญานาคที่คำชะโนด
จ้ะ อืม
แล้วก็สกลนครไม่เคยไปนะ
ใกล้ๆกัน
เชยมาก
ห่างกันประมาณ100 กว่าโล
ใช่อ่ะจากสกลนครและใครสนใจนะคะ0859399909นะคะพี่หนุ่ยวัยเก๋าของเราเนี่ยจะพาไปเที่ยวนะ
จ้ะ จ้ะ เออยินดีมากเลยค่ะ
อ่ะสกลนครแล้ว อยากให้ คนก็อยากไปต่างประเทศนะโกอินเตอร์หน่อย
อยากไปต่างประเทศเหรอคะ
เอาประเทศไหนที่หนุ่ยชอบอ่ะ
เอา จริงๆอ่ะก็ไปมาหลายประเทศเหมือนกันค่ะแต่ประเทศที่ประทับใจก็จะเป็นเกาหลีกับญี่ปุ่น
ที่ประทับใจ เอาญี่ปุ่นดีกว่าเพราะญี่ปุ่นเนี่ยคนถามเยอะมาก
อ่ะญี่ปุ่นเนาะเพราะว่า คนญี่ปุ่นนี่เป็นคนที่น่ารักนะคะเป็นคน
จ้ะ
friendly มากๆเลยแล้วก็
สะอาด
สะอาดบรรยากาศดีนะตอนที่ไปตอนนั้นก็คือเป็นช่วงหิมะเริ่มมียังมีหิมะอยู่ที่เทือกเขาฟูจินะคะฟูจิ
อ๋อ พี่ชอบไปไอ้ช่วงที่ซากุระอะ แล้วก็ดอกพิงโรสนะ
อืม จ้ะ
pink rose นี่ก็จะบานในเดือนตุลาคม ใช่ไหมที่เป็นสีชมพู
ยิป จ้ะ
นะ
อาหารญี่ปุ่นก็เป็นอะไรที่เป็นที่ชอบชอบค่ะเพราะว่าชอบ
อร่อย เออพี่มีเรื่องสนุกมากคนที่ไปญี่ปุ่นเนี่ย ครั้งแรกที่พี่ไปพี่เชยมากเลยนะ
<chuckles> เป็นยังไง
พี่ก็ไปยืนรอข้างหน้า
เออ
ก็ไม่มีใครมาต้อนรับ
จ้ะ
ตั้งนานเนี่ย ปรากฏว่ามีเด็กญี่ปุ่นวิ่งเข้ามา
จ้ะ
แล้วเอาเงินสอด ข้างหน้าแล้วก็กดไอ้เราก็เชยอ่ะ
อืม จ้ะ อืม
เขาต้องสั่ง
อืม
แล้วก็ไอ้คำสั่งเนี่ยมันจะเข้าไปที่ครัว
อืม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 
แล้วก็รอรับ
อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ตอนนี้ส่วนใหญ่
เราเชยไง
ส่วนใหญ่ร้านอาหารก็เป็นอย่างนั้น
ใช่เพราะนั่นใครไปญี่ปุ่นนะ
จ้ะ
<laughs> ไม่ต้องไปยืนรอเหมือนพี่นะ
เออ
คุณจะพูดคุณจะสั่งเขาจะมีเสียง
เป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติค่ะเพราะว่าวันนี้เราปฏิเสธนวัตกรรมและเทคโนโลยีไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้น
เออเออ ใช่ใช่
เราต้องเรียนรู้แล้วต้องเป็นนักเรียนตลอดชีวิตในการที่จะเรียนรู้ทุกๆทุกๆอย่าง
ที่ญี่ปุ่นเนี่ยที่พี่ชอบคือความสะอาดความมีระเบียบ
ใช่ ใช่ค่ะ
อย่างสมมุติว่าเขาเป็นคนมีน้ำใจเนาะ
ใช่น่ารัก
อย่าง
friendly
พี่อะเคยไปหลงย่านอะไรนะฮาราจูกุ
อ่า
ก็ญี่ปุ่นเขาก็ถือกระเป๋าเตรียมจะไปทำงาน
อืม
เราก็บอกว่าเออถามว่าไอ้ตรงเนี้ยไปตรงไหน
จ้ะ
เชื่อไหมเขาพาพี่อะไปจนถึงจุดหมาย
เออ
ซึ่งเป็นคนอื่นเขาก็แค่บอกเอออะไรนี่เขา
จ้ะ
พาเราไปอ่ะ
คือเขาห่วงใยแล้วก็เห็นเป็นคนต่างชาติไง
ใช่ ใช่
ก็ต้องถือว่าเป็นคน ชาติที่มีน้ำใจ
มีน้ำใจเนาะ
แล้วก็มีความคล้ายคลึงกับ คนไทยนะก็คือหนึ่ง
ใช่ ใช่
ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็เป็นมิตรไมตรีที่ดี
อืม อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยหนุ่ยวัยเก่าของเราก็อยากจะชวนท่านผู้ชม
ค่ะ
ไปเที่ยวญี่ปุ่นซึ่งเรามีกรุ๊ปออกทุกเดือน
ว้าว
นะก็ 0859399909 NK Express Travel
ต้องติดตามและ
ต้องให้หนุ่ยไปเป็นไกด์แล้วล่ะ
ตามติด โอ้เยี่ยมละเยี่ยมเยี่ยมมากๆเลยค่ะ
<laughs> เพราะว่าเป็นผู้ชำนาญญี่ปุ่น
ค่ะ
นะอ่ะวันนี้เนี่ยไหนๆเราคุยเรื่องท่องเที่ยวแล้ว ก็อยากจะเสนออะไรที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ
เพื่อสุขภาพ จ้ะ
พี่เนี่ยเป็นคนติดกาแฟ
อ๋อจ้ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมีกาแฟ ที่คนอย่างเราทานแล้วไม่มีน้ำตาล
เอาวัยอย่างเราใช่ไหมคะ
ใช่
ก็วันนี้นะคะพี่หนุ่ยเองก็ถือว่าเป็นตัวแทนของบริษัท All Nature นะคะประเทศไทยเนาะ
จ้ะ ค่ะ
ก็เป็น บริษัท SME นะคะเป็น
ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นบริษัทที่ ทำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพนะอโรคยาปรมาลาภานะคะ
จ้ะ อ่ะ
ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ
มีอะไรจะแนะนำให้พี่แนน
วันนี้อยากจะมาแนะนำกาแฟ2ตัวนะคะถังเช่าและโสม
เอออ่ะ อันนี้
ถังเช่าและโสมตัวนี้
จ้ะ
นะคะ
อ่ะอันนี้นี่
โอ้โทษโทษโทษตัวนี้ค่ะตัวนี้
เออเออเออ
ถังเช่าและโสมตัวนี้เนาะก็ตัวถังเช่าและโสมเนี่ยสรรพคุณกินเป็นยานะพี่
จ้ะ เออ
ในสมัยโบราณเนี่ยต้องเป็นระดับจักรพรรดินะ
จ้ะ ถึงจะได้ทาน
ถึงจะใช่ค่ะ
แล้วพี่ต้องเป็นจักรพรรดินีป่ะเนี่ย
แน่นอนนะแน่นอนนะคะต้นปัจจุบันนี้เนี่ย
<laughs> จ้ะ
วัตถุดิบตัวนี้นำมาเข้ามาจากเกาหลีนะคะ
จ้ะ
ถังเช่าของเราเป็นพันธุ์ทิเบตนะคะ
อ๋อ
มูลค่ากิโลละ200,000 บาทเลยทีเดียว
โห
แล้วก็โสมก็เหมือนกันนะเป็นโสมเกาหลี แล้วก็นำเข้ามาเป็นวัตถุดิบในการผลิต
อืมอืม
เลิศมากเลยเพราะว่าของปกติตามท้องตลาดเนี่ย
จ้ะ
จะมีโสมอย่างเดียวแต่ของเรานี่โสมบวกถังเช่ายินและหยางอยู่ในซองเดียวกันกินแล้วเนี่ยจะทำให้
ปรับสมดุลระหว่างร่างกาย
ปรับสมดุลใช่ค่ะแล้วก็ทำให้เลือดไหลเวียนดี
อันนี้คนแก่คนเฒ่ากินได้ไหม
คนแก่ยิ่งดีมากเลยแล้วก็ยิ่งอย่างถ้าของเราเนี่ย
อ๋อ อืม
ประเทศหรือจังหวัดไหนที่อยู่แถบหน้าหนาว work มาก
เออ มัน
มันจะทำให้ร่างกายอุ่นทำให้ร่างกายอบอุ่น
ปรับอุณหภูมิ อย่างสาวๆอย่างเรา20 อย่างเงี้ย
โอ้เลือดลมไหลเวียนพุดปัดพุดปัดเลย
ของเรา 20กว่าเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ
20กว่า
แล้วก็อยากจะบอกว่าไอ้ตัวถังเช่าและโสมเนี่ย
<laughs> จ้ะ
บำรุงเกี่ยวกับเรื่องสมรรถนะทุกอย่างเลยค่ะ
อ๋อแข็งแรง
สมรรถปรับแข็งแรงคือคนเราที่เจ็บป่วยเจ็บปวดเนี่ยเพราะว่าเลือดมันไปอุดตันนะคะ
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
การไหลเวียนของเลือดไม่ดีเพราะฉะนั้นตัวโสมกับถังเช่าจะไปทำให้การไหลเวียนของเลือดดีทุกส่วนเลยของร่างกาย
อ๋อเอาดีนะ
เลิศเลอ
อ่ะ อันนี้อันนี้ก็คือ อีกอันหนึ่งเห็นบอกมีตัวหนึ่งซึ่ง เหมือนกับเป็นธัญพวกลดน้ำหนักอะไร
อ๋อตัวธัญญาหารงาดำ
ธัญญาหารหรือเปล่า
ธัญญาหารงาดำเนี่ยเป็นครีมเทียมจากถั่วเหลืองนะคะแล้วก็ความหวานจากเกล็ดน้ำผึ้งแล้วก็จะมีส่วนของข้าวหอมนิลข้าวกล้อง
ใช่ จ้ะ อ๋อ จ้ะ
งอกด้วยนะคะ
จ้ะ
ก็จะดูแลเรื่องของสมองและหลอดเลือดหัวใจด้วย เพราะว่ามีส่วนผสมของงาเม็ดใหญ่ๆ
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ
งาก็เป็นส่วนเขาเรียกว่าเป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในประเทศเรา
ทานแล้วมันจะทำให้ร่างกายเขาเรียกย่อย
อิ่มเลยค่ะหนึ่งอิ่มหนึ่งซองคือหนึ่งอิ่ม
คือย่อยสลายง่ายว่ะ
มันจะมีไฮไฟเบอร์ก็คือทำให้
อ๋อทำให้เราอิ่ม
ระบบขับถ่าย ทำให้อิ่มนานแล้วก็
ทานน้อยเหมือนเราลดน้ำหนัก
ค่ะ กินก่อนอาหารดีมากจะทำให้กินข้าวได้น้อย
อ๋อแล้ววันหนึ่งเราต้องกินกี่ซอง
ก็วันละซองก็ได้ค่ะหรือวันละสองซองก่อนตอนเย็นก็ได้หรือตอนเช้าก็ได้
ได้ได้
ตอนเช้าหนึ่งซองตอนเย็นหนึ่งซองก็ได้เป็นการถ้ากินก่อนอาหารก็ทำให้เราทานอาหารได้น้อยลงแล้วก็การขับถ่ายดีขึ้น
จ้ะ จ้ะอ่ะพี่จำได้ว่าตัวเองมีสามตัวนี่
จ้ะ ก็มีกระชายดำด้วยค่ะ
อ่าเออกระชายดำเนี่ย
อันนี้ กาแฟกระชายดำก็จะเป็น
อ่าฮะ
กาแฟที่ ควบคุมหิวด้วย อันนี้
จ้ะจ้ะ
8 in 1 นะคะ เป็น slim เป็น
อ๋ อ
slim ก็คือเป็นการคุมหิว
คือสมมุติถ้าพี่แนนเนี่ยลดน้ำหนักพี่กินกี่ซองดี
ก็กินวันละ2ซองดีค่ะ เพราะว่าเช้ากับบ่าย แล้วก็สามารถผสมกับงาดำได้ด้วย
เออ
เป็น mix รวมกัน
อ๋อ มิกซ์รวมใช่ไหม
รวม mix รวมค่ะ ก็จะทำให้เป็นหนึ่งอิ่มเลยทีเดียวนะ
ได้
ก็ดูแลสุขภาพนะคะ ผิวพรรณก็ดีด้วยค่ะ เพราะว่าคุณสมบัติของน้ำผึ้งที่อยู่ในธัญญาหารนี่ก็จะช่วยให้ผิวพรรณ
อือฮึ
สดใสด้วย
แล้วถ้าคนสนใจเนี่ย
คนสนใจ
สามารถจะติดต่อได้
ผ่านรายการมาได้เลยนะหรือจะ
เออ ฟ้าใสสเปเชียล 0859399909นะหรือจะติดต่อน้องหนุ่ยโดยตรง
ใช่ ผ่านรายการมาได้เลยนะคะ น้องหนุ่ยก็จะเป็น 0825691459 จ้ะ
จ้ะ อ่าก็บอกมาจากรายการเราเนี่ยเราจะมีส่วนลดพิเศษให้เนาะ
จ้ะ จ้ะแล้วก็สามารถ เป็นสมาชิกพูดได้ไหมคะเป็นสมาชิก
ได้ ได้
สามารถเป็นสมาชิกไม่มีค่าสมัครนะคะ
อ่า
เรา จะช่วยเหลือให้คนมีอาชีพมีรายได้เนาะ
ใช่ จ้ะ
การเป็นสมาชิกก็แค่1โหลคะได้ค่ะแล้วก็สามารถไปกินดีก็บอกต่อสร้างกลุ่มองค์กรผู้บริโภค
ใช่
ง่ายๆไม่ได้เป็นระบบตัวแทนนะคะไม่ได้เป็น
คือใครสนใจก็ซื้อได้เลยคุณโอนเงินมา
ซื้อได้เลย ใช่
เราก็ส่งให้แล้วเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ใช่ค่ะ มีด้วยค่ะมีด้วยถ้าใคร
ใช่ไหม
อยากให้เก็บเงินปลายทางก็สามารถนะคะ
อ๋อ
ก็ส่งที่อยู่เบอร์โทรมาแล้วก็เก็บเงินปลายทางเนาะ
ได้ ก็เป็นธรรมเนียมของรายการเรา10สายแรกโทรมาเนี่ยเราให้ฟรี
จ้ะ
คนละซอง ให้ชิมให้ชิม
ก็ ให้ชิมว่าให้ชิม
นะ
จ้ะ
อ่ะท้ายนี้อยากจะให้หนุ่ยฝากอะไรให้ท่านผู้ชมเกี่ยวกับการดูแลรักษาสุขภาพเชิญค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วสำคัญมากๆนะคะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยโรค
จ้ะ
ที่เกิดจากคือเขาเรียกว่าโรคเป็นเรื้อรังแต่ไม่ติดต่อนี่เยอะมากเขาเรียกโรค NCDs นะคะก็คือโรคที่เป็นแล้วก็ต้องหมดบ้านหมดรถเลยทีเดียวเพราะว่าต้องเอาไปรักษาวันนี้การรักษาเนี่ยเป็นการเขาเรียกว่าปลายเหตุเนาะเป็นการควบคุมไม่ได้เลยหมอบอกหมื่นต้องจ่ายหมื่นแสนต้องจ่ายแสนล้านต้องจ่ายล้านแต่ถ้าเรา
จ้ะ NCD ใช่ รักษา ใช่ใช่ อ๋อ อือหือ
ดูแลสุขภาพตั้งแต่เบื้องต้นนะด้วยการบริโภคอาหารเสริมหรือเสริมอาหารเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงสู้โรคภัยไข้เจ็บได้โดยที่ว่าสามารถ่ควบคุมดูแลสุขภาพได้นะคะก็
จ้ะ ใช่ ใช
อย่างที่บอกค่ะอโรคยาปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐและตัวเราเองก็เป็นเครื่องผลิตเงินเนาะก็ต้องให้แข็งแรงไว้ก่อนนะคะ
อ่า วิดีมากเลย
จ้ะ
นะอันนี้สมญานามอะไรนะ วัยเก๋า
ค่ะพี่หนุ่ยวัยเก๋าออนไลน์ค่ะ
พี่หนุ่ยใบเก๋าออนไลน์นะคะซึ่งวันนี้ก็มาเสนอสิ่งดีๆให้เรานะคะแล้วก็พาเราไปเที่ยวด้วยนะคะก็พี่หนุ่ยบอกว่ากรุ๊ปที่เราจะเดินทางนะรับซากุระหรือ ทุ่งพิงมอสเนาะไปดูภูเขาไฟฟูจิเนี่ย
น่ารักมาก
ก็พี่หนุ่ยเนี่ยอาจจะเป็นไกด์พา
ว้าว
แฟนคลับเราไปด้วยนะคะเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกกับ
ยินดีนะคะยินดี
เอ็น เค Express Travel ค่ะ 0859399909 ค่ะ 20 สายแรกโทรเข้ามานะคะเรามีของสมนาคุณให้นะคะเป็นธรรมเนียมกับพี่หนุ่ยก็เอากาแฟมาแจก
จ้ะ
นะ
ยินดีจ้ะ
ก็สนใจนะคะ ทานแล้วดีทานแล้วเพื่อสุขภาพโทรเข้ามาที่รายการค่ะ ACTV ของเราอยู่ชั้น 5 นะคะ Imperial ลาดพร้าว 83 นะคะจะมาซื้อที่สถานีหรือโทรเข้ามานะเราก็มีส่วนลดพิเศษให้นะคะแล้วก็จะโทรตรงหาพี่หนุ่ยก็ได้นะคะอ่ะพูดอีกครั้งหนึ่งกาแฟหนึ่ง
จ้ะ ยินดีค่ะ กาแฟถังเช่าและโสมนะคะคือตัวนี้แล้วก็เป็นธัญญาหารงาดำค่ะ
สอง จ้ะ
แล้วก็กาแฟกระชายดำ8 in 1ค่ะอันนี้เป็นกาแฟสลิมคุมหิวด้วยจ้ะ
ค่ะ ค่ะนะคะทางรายการต้องขอบคุณพี่หนุ่ย
ค่ะ
ให้เก๋าของเราจะเรียกวัยเก๋า
ไว้เก๋าออนไลน์
วัยเก๋าออนไลน์ไอเราวัยอะไรเนี่ย
ไว้เก๋าเหมือนกันอันนี้ 60บวกบวกไม่สะดวกแก่นะ
นะคะ ของพี่20กว่าเอง
<laughs> 20
อ่ะ ท้ายนี้นะคะขอบคุณสปอนเซอร์นะคะพี่หนุ่ยของเรานะคะกาแฟจากบริษัท
เออ ออเนเจอร์ค่ะ
On Nature นะคะขอบคุณนะคะเอสพาราโทนะคะสเต็มเซลล์ผลไม้สดนะคะไม่สะดวกแก่นะคะเดี๋ยวให้หนุ่ยไปลองทานนะคะ
ได้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
รักษาทุกโรคนะคะตอนนี้โปรโมชั่นซื้อ1แถม1 0859399909 0859399909 ค่ะ
จ้ะ ว้าว
ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการอีกท่านหนึ่งนะคะ น้ำปลาร้าแม่ไพรินจากวิรัต20 สายแรก แจกฟรีค่ะ ทานอร่อยแล้วก็มาสั่งซื้อที่รายการได้ค่ะ
อืม เลิศมาก
สนับสนุนโดยพี่ไพรินจ่าวิรัตเขาจะเปลี่ยนชื่อเป็นแนนซี่
จาวิรัตนี่น้ำพริกวิรัตจาวิรัตใช่ไหมคะที่พิ
ใช่ เราขายน้ำพริกด้วย
อ๋อที่พิษณุโลกที่นครสวรรค์ไหมคะอ๋อ
แต่ว่า ใช่ แต่ตอนนี้แบกน้ำพริกมาไม่ได้ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เราทานหมดแล้ว
จ้ะ ต้องบอกว่าปลาร้าทรงเครื่องนี้ชอบมากชอบมากค่ะ
อร่อยมาก อร่อยมาก เดี๋ยววันหลังจะเอาไปให้หนุ่ยทานแต่ตอนนี้นะคะพี่ไพลินจะเปลี่ยนชื่อเป็นแนนซี่แซฟเวอร์
ขอบพระคุณมากค่ะ <laughs> เออ
ก็จะเอารูปพี่แนนซี่มานั่งขายปลาร้าแต่ตอนนี้แจกฟรี
เออ สะดวก
ทานอร่อยแล้ว
จ้ะ
ค่อยมา
ค่อยมาซื้อ
ค่อยมาซื้ออ่ะหน้าใส
โอ้โห
ไร้ริ้วรอยสบู่วิงวิงนะคะ
อ๋อ
สิวฝ้า ไม่มีริ้วรอย
จ้ะ
นะคะ ก็โดยพี่เจี๊ยบของเรานะคะ แถมสบู่ถูตัว
อืม
นะคะวิงวิงอ่ะ
อืม
วันนี้สปอนเซอร์เยอะ นะ
<laughs>
แล้วก็กาแฟอ้าวกาแฟของ
รายการ
<laughs> พี่ชัยบางสแกเลิฟลักแถมสบู่
เออ อืม
นะ ชุดนี้จาก1,100เหลือ
ว้าว
490 เฉพาะในรายการ
ในรายการสุดยอดมาก
นะแล้วก็ชาดาวอินชา
ดาวยินคา
ก็ 320
อันนี้เกี่ยวกับพวกเบาหวงเบาหวานดีมากเลยนะ
เบาหวานพวกอะไรเงี้ยของเราเนี่ยคุณภาพหมด รู้สึกจะโฆษณาให้หมดแล้ว แล้วก็สุดท้ายนี้ ขอบคุณบริษัท เอ็นเค Express Travel เที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลก จาก NK นะคะ 0859399909 ค่ะ เราจะมีกรุ๊ปไปเบิก
จ้ะ
เนตรพระพิฆเนศที่บาหลี
โอ้
นะคะ ในราคาเรียกว่าซื้อ1แถม1นะ
อืม
กรุ๊ปที่2นะคะ ไปเที่ยวมรดกโลกเกาะเชจูที่เกาหลี
ว้าว
กรุ๊ปที่3ก็คือไปกับพี่หนุ่ยไปดูซากุระกับทุ่งพิงมอสที่ญี่ปุ่นนะคะ
เลิศเลย บาน <chuckles> ดอกสุกุระบาน
0859399909 ค่ะ
ค่ะเชิญนะคะ
ก็วันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนฝากสิ่งดีๆของพี่หนุ่ยไว้กับกาแฟสุขภาพค่ะ ก็สนใจนะคะก็สั่งซื้อได้ที่รายการนะคะ ACTV ของเราอยู่ชั้น 5 Imperial ลาดพร้าว 83 ค่ะ
จ้ะ
แล้วเราสองคนนะคะก็จะนำสิ่งดีๆมาให้ท่านเพื่อเป็นประโยชน์นะกาแฟเพื่อสุขภาพค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอลาไปก่อนแล้วเราจะเจอกันในเทปหน้านะคะ ขอบคุณคุณหนุ่ยค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะพี่แนนซี่
ค่ะก็ขอบพระคุณท่านผู้ชมนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ ติดตาม